นักร้องจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ดในบทเพลงยอยศพระรอครับ
ค่ะคนนี้เด็ดเลยนะคะ ขับร้องโดยนายณัฐวุฒิเพชรฟู นักร้องต้นฉบับชินกรไกรลาศเรียบเรียงโดยครูพยงมุกดา ขอเชิญพบกับ นายณัฐวุฒิเลยค่ะ
รอยรูปอิน หยาดฟ้า มา องค์ในลาแหล่งให้ คนเลอชม งามสม คุณหล่อเท้า น้ำพระทัยนหัวเจ้า ยิ่งแม่ กาหลง ยามท่าทรง คชสาร ถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า เกินพระยาสีหราช กลาง ศึก พระบาทเจ้า ล้านเน โลกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่นเนอสวง ลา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  รูปดังองค์อินหยาด ฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวงเหนือแผ่นดินแดนสวงเหนือพวงหนุ่มได้ เหล่าอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณหล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจ ลุงแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหาไทยเมื่อทรงคชสารถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า ดังพญาสีหราชผู้เป็น ใหญ่ ใช่ เพียงศึกรบสยบพระทรง ชัย แม้ในศึกรักพระยัง ยิ่งใหญ่ นาฏอนงปลงใจใครอิง อุ่นนับล้านโลกาล้วนบอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม้นสวง เอ่ย
โอ้โห นักร้องคนนี้แสดงว่ามีคนรักมากๆเลยทีเดียว แบงค์พันนี่เต็มคอเลย
โอ้พวงใหญ่เชียวนะคะเนี่ย ค่ะ
แบงค์เยอะอย่างนี้ แสดงว่ามีคนรักมากๆ ไหนขออีกสักเพลงหนึ่งได้ไหมเพลงที่โชว์พลังเสียงแบบเวอร์ๆ
เพลงเพลงอะไรดีครับ
อยากเพื่อนๆอยากฟังเพลงอะไรกันคะ
เป็นแหล่ๆได้ไหมครับ
เป็นแหล่ๆได้ค่ะ
จะกล่าวถึงองค์สิงห์กษัตราออกจากภาราเขาเดิน ดง เอิกเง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 กเออเอิกเงยเอิกเงย
โอ
เห็นไหมครับ
เพราะมากเลยค่ะ
้ยขอจะปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ ยค่ะ
ค่ะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการให้คำแนะนำค่ะ
นักร้องคนนี้นะครับ เคย ได้รับ คำคอมเมนต์จากครูสลาคุณวุฒิมาแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ ไปแข่งขันแล้วปรากฏว่าครูสลาพูดว่ายังไง พูดเลยครับ ครูสลาพูดว่ายังไงครับเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับฟังเพลงที่ไหน นึกไม่ออกแล้ว
จำไม่ได้ครับ
โอ้ ครูสลาบอกว่า ฟังนักร้องคนนี้แล้วเหมือนกับไปฟังเพลงในงานใหญ่ๆโรงแรมหรูๆนะฮะ แต่ว่าบังเอิญเพลงที่ครูสลาชมนั้นไม่ใช่เพลงนี้ เป็นเพลงร้องคู่กับอ้อมใช่ไหม
ครับผม
ครูคิดว่าเขาชมอ้อมมากกว่า <laughs> อ่ะล้อเล่นล้อเล่นความจริงเขาต้นทุนสูงนะแล้วเขาก็เลือกเพลงยากเพลงนี้ถ้าจะพูดว่าอภิมหายากก็ได้นะครับคนที่จะร้องเพลงนี้ได้ถ้าไม่ถ้าไม่แน่จริงก็ ร่วมกลางทางแต่เขาเขาก็เอาตัวรอดก็ก็ไม่อยากจะพูดอะไรก็โอเคนะแต่ว่าเสนอนิดนึง ก่อนที่จะถึงเพลงเร็วในวันศุกร์หน้า ไปลดพุงไปลดพุงเลยนะพุงอะ ลดให้เล็กลงนิดหนึ่งครูจะเต้นแล้วล้มกลางเวทีแล้วเหมือนหมูกลิ้งเข้าใจไหม โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักร้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ